สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RGspider นะครับพวกผมเรโก้นะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับมีแมงมุมทารันทูล่ามาให้ทุกคนได้เห็นและรู้จักเกี่ยวกับมันนะครับผมแล้วก็มาบอกวิธี การจัดตู้นะฮะหรือการจัดที่อยู่กับชนิดนี้นะครับชนิดนี้นะครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ทางทิศตะวันออกของแอฟริกานะครับประเทศแทนซาเนียนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะฮะมีความพิเศษที่ว่ามันสามารถนะฮะทำเสียงขู่ได้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ น่าทึ่งมากๆสำหรับผมนะเพราะมันต่างจากสายพันธุ์อื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวกันเลยดีกว่านะครับ มาเร็วตากล้องตามเลย ตากล้องก็มือสมัครเล่นครับถ้าดูแล้วเวียนหัวก็ต้องขอโทษด้วย <laughs> ตัวนี้นะครับผมมีชื่อว่าเจ้า King Baboon ฮะตากล้องเห็นไหมจิ้มโฟกัสด้วยดี นั่นแหละนะฮะตัวนี้มีชื่อว่าเจ้า King Baboon นะครับเจ้า King Baboon นะฮะอาศัยอยู่ที่แทนซาเนียนะครับผมทางทิศตะวันออกของ แอฟริกานะครับผมเป็นแมงมุมที่อยู่ ในหลุมนะครับมันขุดหลุมเพื่อ อยู่อาศัยนั่นเองนะครับขุดหลุมลึกเลยเป็นแมงมุมที่ชอบขุดนะฮะ ถ้า ความสามารถของมันเนี่ยสามารถส่งเสียงขู่ได้นะครับการส่งเสียงของมันเนี่ยเหมือนว่าตรงเพชรที่พาวนะครับแล้วก็ขาคู่หน้านะครับจะสีกันและก็ดังกริกแกรกกริกแกรก เหมือนที่เราไว้ติดกระเป๋าแล้วเปิดออกปิดเขาเรียกอะไรผมไม่แน่ใจ ตากล้องรู้ไหม
ตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแกตีนตุ๊กแกที่เลี้ยงดังแกรกๆนะครับประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้นะตรงเพชรที่พาวนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับตรงเพชรที่พาวแถวๆนี้นะครับแล้วก็ตรงขาคู่หน้าแถวๆนี้มันจะมีคล้ายๆกับที่เขาเรียกว่าไอตีนตุ๊กแกใช่ไหมครับและตรงนี้มันจะไปสีกันและทำให้เกิดเสียงนะฮะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวผมลองมากระตุ้นมันดูว่ามันจะทำเสียงให้ดูไหมมาดูครับดูฮะดูเวลามันทำเสียงนะครับเดี๋ยวจะเงียบๆ ได้ยินไหม เพื่อนๆลองสังเกตฮะมันจะเอา ตรงเนี้ยฮะหรือเขาที่เรียกว่าเพดดี้พาวนะครับกับขาคู่หน้ามาสีกันและทำให้เกิดเสียงเดี๋ยวลองใหม่ตากล้องจับภาพดีๆมา ผมคิดว่ากล้องคงได้ยินเนาะได้ยินใช่ไหมครับนี่ก็เป็นความพิเศษของเจ้า King baboon นะครับ ส่วนตัวนะฮะผมชอบมากๆเกี่ยวกับชนิดนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับลักษณะอื่นนะฮะสีของเขาเนี่ยฮะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับทั่วทั้งตัวเลยนะครับผม สวยเลยจี๊ดเลยนะฮะแล้วก็ลักษณะทั่วไปก็เหมือนแมงมุมทารันทูล่าทั่วไปนะฮะแต่ตระกูลนี้นะครับตระกูลบาบูนเนี่ยฮะมันจะ ขาคู่หลังเนี่ยจะใหญ่นะฮะกว่าขา สองคู่ข้างหน้านะครับขามันจะใหญ่นะครับชนิดนี้นะฮะไม่มีขนคันนะครับผมไม่มีขนคันเลี้ยงง่ายนะครับแต่ ดุนะฮะดุอย่างที่เห็นเลยนะครับผมถ้าเราไปกระตุ้นนะฮะมันจะส่งเสียงก่อนนะครับ การจัดตู้นี้มาพูดถึงการจัดตู้กันบ้างนะฮะ <coughs> ปิดก่อน การจัดตู้นะครับการจัดตู้เนี่ยอย่างที่ผมเอ่ยไปเมื่อต้นคลิปนะครับมันเป็นแมงมุมที่อยู่ในโพรงลึกหลุมลึกนะฮะมันชอบขุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องจัด ที่ให้มันอยู่เนี่ย เหมาะกับธรรมชาติของมันนะครับผมก็จะใช้เป็นรองพื้นนะฮะ สูงเลยประมาณ 3-4-5 นิ้วแหละ5 นิ้วประมาณ5 นิ้วเพื่อที่จะให้มันมีที่ไว้ขุดเล่นนะครับผมการจัดตู้นี้เรียบๆเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงมันก็ต้องขุดลงล่างนะครับไม่ค่อยได้เจอหน้ากันอยู่แล้วชนิดนี้นะครับ นี่ครับผมก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวผสมดินแล้วก็พีสมอสนะฮะหาซื้อได้ทั่วไปมาผสมกันนะครับแล้วก็ใส่รองพื้นนะฮะส่วนโพรงเนี่ยใช้ทำโพรงนิดนึงจริงๆเดี๋ยวมันก็หาที่ของมันอยู่แล้วแหละแต่ ตอนให้มันปรับตัวเกี่ยวกับบ้านใหม่ของมันเนี่ยเราก็ต้องหาโพรงให้มันแอบก่อนนะครับผมส่วนฉากหลังเนี่ยฮะฉากหลังผมก็ปริ้นรูปนะครับปริ้นรูปมาแล้วก็แปะผมไม่ได้ทำเองหรอกมีพี่คนหนึ่งทำให้นะครับแล้วก็เป็นไอดอลผมด้วยนะฮะถ้าพี่คนนั้นดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับนี้นะครับก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผม ทำคลิปนะครับที่ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนั่นเองนะครับ โอเคเราจัดตู้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ใส่นิดนึงนะฮะใส่นิดนึงนะครับแก้เขินให้มันดูไม่ จืดชืดสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผมจะใส่แบบนี้นะฮะ โอเค ดูได้ไหมตากล้อง ได้เนาะ นิดนึงนะครับ ก็จะวางถ้วยน้ำไว้แถวๆนี้นะฮะกินน้ำครับแมงมุมต้องกินน้ำนะครับผม แทนแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับรองพื้นเยอะๆก็เดี๋ยวมันก็ขุดนะครับผม ตัวนี้เนี่ยฮะผมเคยผสมพันธุ์มาแล้วนะครับแล้วก็ได้ไข่นะครับแล้วก็ มันกินไข่ตัวเองซึ่งน่าเศร้ามากๆนะครับผมเหตุที่มันกินไข่ตัวเองก็เป็นเพราะผมเลี้ยงในกล่องแบบนี้ครับด้วยความที่ไม่รู้นะว่าควรเลี้ยงยังไงอย่างถูกต้องนะครับใส่รองพื้นให้มันนิดเดียวนะครับแล้วก็ผมเดินเดินเขาก็ออกในห้องที่เลี้ยงผมว่าความคิดผมนะผมนึกว่ามันน่าจะรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยกินไข่ตัวเองซึ่งน่าเศร้ามากๆเลยนะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวให้มาดูกันอีกทีก่อนที่จะย้ายเขาลงกล่องนะครับผมในกล่องเนี่ยครับต้องชื้นด้วยนะฮะมันชอบชื้นๆด้วยนะครับก็ชื้นประมาณ 70-80% นะครับของข้างล่างก็ก่อนที่ผมจะใส่รองพื้นเนี่ยครับผมใส่ชั้นแรกประมาณสัก1 นิ้วก่อนนะครับแล้วก็ค่อยสเปรย์น้ำนะครับแล้วก็ค่อยถมเดี๋ยวความชื้นมันจะตีขึ้นมาเองนะครับก็2 อาทิตย์นะฮะสเปรย์น้ำสักครั้งนะครับผม สำหรับใครที่เลี้ยงแอร์นะครับก็เลี้ยงในห้องแอร์นะครับก็ระวังเรื่องความชื้นนะครับแอร์มันช่วยเย็นก็จริงแต่บางทีมันรองพื้นเราอาจจะแห้งได้นะครับผมก็ฝากไว้นิดนึงฮะ ทีนี้นะฮะเราก็ใส่รองพื้นเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเลยนะฮะ อุ้ยนะ ตัวนี้เป็นไซส์ผู้ใหญ่นะครับสามารถโตได้กว่านี้สักนิดหนึ่งมัน ใหญ่เต็มที่ได้ประมาณ 6-7 นิ้วนะครับผมสำหรับเจ้า King baboon นะแต่ก็ยังไม่มี ใครนะครับที่มีตัวใหญ่ๆถึง 7 นิ้วเลยตัวนี้ 5 นิ้วเองนะครับผมชอบมากๆนะครับดูเธอซี่เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งมาดูสวยนะครับลักษณะ โอ้มันเท่มากๆเลยผมมาแบบตัวนี้เนาะนะครับสำหรับใครที่เลี้ยง Tarantula ยังไม่มีต้องหาเลยครับจับกับ King baboon ด้วยสีที่จี๊ดจ๊าดแล้วก็ทำเสียงได้ด้วยนะครับขาหลังกู้ใหญ่นะครับสำหรับผมผมว่ามันดูเท่นะโอเควิธีย้ายนะวิธีย้ายด้วยเขาตัวใหญ่แล้วนะครับก็รอเดี๋ยวมันขู่ใส่ผมแน่นอนนะฮะ นั่นนั่นนั่นไม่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 เข้าไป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  เข้าไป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  นี่นะฮะ ดูเขี้ยวนะครับผมตากล้องจิ้ม ฮะ โอเคนะครับผมนี่ แล้วก็มาตั้งนะฮะ ตั้งไงวะโอเคนั่งอย่างนี้นะฮะ โอเคอย่ากัดมือนะเว้ยลงไปเลยลงไปลงไป อุ้ย <laughs> โอเคนะครับ นี่ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากนี้นะเห็นไหมเข้าไปแล้ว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  เข้าไปเดี๋ยวเขาเข้าไปแอบในนี้นะครับแล้วก็เริ่มสำรวจบ้านนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มขุดแล้วนะครับหลังจากวันนี้นะครับอีก1 อาทิตย์ก็จะไม่เห็นหน้าเขาแหละเดี๋ยวเขาจะลงไปอยู่หลุมลึกแล้วก็จะออกมาอยู่หน้าปากรูเวลาเขาหิวตอนกลางคืนนั่นเองนะครับผม ก็นะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ล่างคลิปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมลงไปอ่านกันนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อลงบ่อยนะครับคลิปก็อยากมาแชร์ประสบการณ์สำหรับใครที่เลี้ยง Tarantula นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับของแต่ละชนิดเดี๋ยวก็จะทยอยทำแต่ละชนิดให้ทุกคนได้ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับชนิดนั้นๆของแมงมุมนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมนิดนึงถ้ามีคำถามก็เม้นคำถามไว้ด้านล่างคลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับผม ก็ ต้องปิดกล้องเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกันนะครับ Love your spider, take care like your family, and for today thank you for watching.